ช่วงนี้กระแสเพชร Oval กำลังมาแรงค่ะ คนสนใจแหวนเพชรรอบวงแบบนี้ เดี๋ยวเค้กจะมาบอกข้อดีข้อเสียของวงนี้ให้ฟังก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับใครที่ชอบเพชรวงรี ทั้ง 3 อันที่อยู่ข้างหลังเค้กนะคะ เดี๋ยวเค้กจะมาให้ดูทั้งหมด 3 ดีไซน์ ดีไซน์แรกก็คือเป็น round cut แล้วก็ radiant cut นะคะ สี่เหลี่ยม แล้วก็ oval cut นั่นเองค่ะสำหรับ 3 แบบนี้เหมือนกันในเรื่องของเป็นเพชรรอบวง แต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์นั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเค้กจะมาให้ดูรายละเอียดของพวก CAD ที่แกะแบบตัวนี้นะคะ ว่าเราจะต้อง concern เรื่องอะไรบ้างสำหรับวงนี้นะคะ เรื่องของการออกแบบนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรเป็นเพชรแบบต่อๆกันนะคะ เคสจะบอกว่าเพชรในแต่ละไซส์เนี่ยจะมีขนาดแตกต่างกัน โดยเฉพาะเพชร Oval หรือเพชรวงรีนะคะ เพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยแต่ละเม็ดเนี่ยก็คือจะอ้วนผอมไม่เหมือนกัน อย่างโดยเฉพาะเพชรแท้เลยเนี่ยก็คือจะมีความรีความเรียวไม่เหมือนกัน อย่างเพชรกลมเนี่ยก็คือ round cut กลมๆเลยใช่ไหมคะ เพชรตัวนี้เนี่ยก็คือเราต้องดูก่อนว่า Oval เนี่ยเขาจะเป็นไซส์4คูณ6เห็นไหมคะ มันก็จะมี4คูณ6 3คูณ6อะไร5คูณ7อะไรประมาณนี้นะคะ แล้ววิธีการก็คือเราจะต้องต่อให้ได้ไซส์เนี่ย 49.5 อย่างลูกค้าเนี่ยก็คือ concern มากๆว่า 49 ไม่ได้นะ ต้องเป็น 49.5 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยช่างก็จะต้องมีเทคนิคว่า เพชรจะต่อยังไงให้ได้ไซส์ อย่างสมมติว่าถ้าเราขยับเพชรหรือว่าเพิ่มเพชรอีกแค่เม็ดหนึ่งเนี่ยอาจจะเพิ่มจาก 49 ไปเป็น 51 เลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าลูกค้าเกิดใส่ 50 ล่ะ เราจะต้องมีการขยับเพชรยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการเขียน CAD นะคะ แล้วก็วิธีการออกแบบรวมถึงการฝังนะคะ มีผลในเรื่องของไซส์มากๆ สิ่งที่จะต้องฝากเอาไว้สำหรับใครที่สนใจพวกเพชรรอบวงแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการวัดไซส์ที่ถูกต้องและก็เป๊ะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการขยับไซส์1ไซส์เนี่ยแปลว่าช่างจะต้องรื้อใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพชรเป็นรอย หรือว่าจะต้องเสียเนื้อเพชร เสียเนื้อเงิน เสียเนื้อทองด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เคก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่ชอบเป็นแบบแหวนแถวเพชรรอบวงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอารูปแบบนะคะ ที่เป็นรูปแบบจริงมาให้ดูกันอีกสักรอบนึงก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ มีให้เลือกหลากหลายไซส์ก็คือใครที่ชอบแบบว่าไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่นะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เลือกช่างแล้วก็เลือกร้านที่สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ต่อเพชรให้ได้คุณภาพนั่นเองค่ะ สุดท้ายก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังดูว่าเพชรไซส์ควรจะต้องเป็นประมาณไหนนะคะ แล้วก็ขนาดเท่าไหนที่จะเหมาะกับเรานะคะ แต่จริงๆส่วนตัวเค้กจะแนะนำอยู่ที่ประมาณ 10 ตังค์นะคะ ก็คือไซส์ที่กำลังดีก็คือ5คูณ4นั่นเองค่ะ